นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ การเลือกหมวกกันน็อคที่ต้องรู้ การสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อค หรืออุปกรณ์สำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ลดการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะ อวัยวะที่เป็นศูนย์รวมของสมอง และเส้นประสาท เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นในการใช้รถจักรยานยนต์บนท้องถนน เรามาดูกันหน่อยครับว่าการเลือกหมวกกันน็อคที่ถูกวิธีมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้าสู่การเลือกใช้หมวกกันน็อคเรามาทำความรู้จักกับประเภทของหมวกกันน็อคกันสักหน่อยดีกว่าครับ จะได้เลือกซื้อไม่ผิด ไปรับชมกันได้เลย หมวกชนิดครึ่งศีรษะ เป็นชนิดแรกที่ได้มีการเริ่มนำมาใช้ ซึ่งมีรูปร่างแบบครึ่งวงกลม สวมแล้วจะได้ครึ่งศีรษะพอดี มีสายรัดคางสามารถป้องกันได้ เฉพาะแรงที่กระทำต่อส่วนบนศีรษะ หมวกชนิดเต็มศีรษะ ดัดแปลงมาจากชนิดครึ่งหัว หมวกจะยื่นต่ำลงมาถึงท้ายทอยด้านหลังและมุมกระดูกขากรรไกรด้านข้าง มีสายรัดคางเหมือนหมวกชนิดครึ่งศีรษะครับ หมวกชนิดเต็มหน้า เป็นหมวกเต็มใบ เปิดช่องหน้าตรง ตำแหน่งหน้าเท่านั้น สามารถป้องกันอันตรายบริเวณปากและคางด้านหน้า การเลือกหมวกกันน็อคควรเลือกหมวกชั้นนอกที่มีวัสดุแข็งแรง เพื่อป้องกันแรงกระแทก เมื่อเกิดอุบัติเหตุตัวหมวกชั้นใน ควรบุด้วยโพลีสไตรีน ซึ่งเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นได้ ดีก่อนซื้อควรจะทดสอบโดยการ สวมหมวกนิรภัยแล้วคาดสายรัดคางไว้ทดลอง ผลักตัวหมวกมาทางด้านหลังและด้านหน้า ถ้าขอบหมวกเลื่อนไปจนถึงกลางศีรษะ ควรเปลี่ยนขนาดของหมวกใหม่ สีของหมวกกันน็อคควรเป็นสีสดหรือแถบสีสะท้อนแสงคาดติดไว้ เพื่อเห็นได้ง่าย ควรซื้อหมวกที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ข้อควรระวัง หมวกกันน็อกถ้าชำรุดจากอุบัติเหตุมาแล้วหรือได้รับการกระแทกอย่างแรงควรเปลี่ยนใหม่ นอกจากนี้หมวกกันน็อกจะมีระยะเวลาในการใช้งาน 3-5 ปี ถ้าเกินกว่านี้แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพอาจทำให้หมวกกันน็อกลดประสิทธิภาพลง เมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ควรสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง ไม่ควรยืมหมวกของคนอื่นมาใส่ เพราะขนาดของศีรษะแต่ละคนแตกต่างกัน และทุกครั้งที่ใส่ ควรจะคาดสายรัดคางให้กระชับ เพื่อป้องกันการหลุดเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในการดูแลรักษา เราควรมีการทำความสะอาดหมวกทั้งด้านในและด้านนอกเป็นประจำ โดยใช้ผ้าชุบน้ำและบิดให้แห้ง เช็ดบริเวณด้านในหมวก จากนั้น ให้นำไปผึ่งแดดอยู่สม่ำเสมอ สำหรับคนที่ไม่ชอบสวมหมวกกันน็อก นอกจากจะมีความเสี่ยงเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว ยังเสี่ยงโดนตำรวจจับอีกด้วย เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการกำหนดอัตราค่าปรับตามความผิดตามพรบ ถ้าใครขี่จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกคนขับ ไม่ใส่ค่าปรับ 400 บาท คนซ้อนไม่ใส่ค่าปรับ 800 บาทครับ อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย และก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเมื่อเจอคุณตำรวจนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปการเลือกหมวกกันน็อกที่ต้องรู้ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ